皆さんおはようございますสวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเซนเซก็กำลังจะพับผ้านะคะ หลังจากที่ไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้ว พับผ้าภาษาญี่ปุ่นเขาก็จะพูดว่า 洗濯物を畳むคือเป็นรูป dictionary form ถ้าเป็นภาษาสุภาพก็คือ洗濯物を畳みますแต่ถ้าบอกว่าเรากำลังพับผ้านะคะ ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า洗濯物を畳んでいますนี่เป็นภาษาสุภาพ แต่ถ้าในชีวิตประจำวันเราจะใช้ภาษาพูด เราจะพูดว่า洗濯物を畳んでいるหรือ畳んでるนะคะ ประมาณนี้นะคะ ยังไงขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตในวันนี้ทั้งวันเลยนะคะ ใครรู้สึกท้อแบบเรียนแล้วเหนื่อยก็พักนะคะ ถ้าเราไม่อยากแบบอารมณ์แบบเพลีย ไม่ต้องฝืนตัวเองค่ะ เพราะว่าความจำมันก็มีขีดจำกัด สมองเราก็ต้องการการพักผ่อน พักผ่อนให้เต็มที่ แล้วก็ตอนที่สมอง fresh โดยเฉพาะช่วงเช้านะคะ ไม่ยังไม่ต้องแบบทำอะไรมาก คือตื่นมาตอนเช้าแล้วก็อ่านหนังสือเนี่ย มันจะทำให้เราจำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ จำอย่างเดียวไม่พอต้องใช้ด้วยนะคะ เอาพูดเยอะๆ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ